ลูกค้าท่านไหนที่ตามหารถเก๋งผ่อนงวดประมาณ สี่พัน บาทต่อสัญญาชมคันนี้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมจะนำรถเก๋งนะครับผมค่างวดถูกๆมาให้กับคุณลูกค้านะครับผมมาดูเลยนะสำหรับคันนี้ NISSAN Almera หนึ่งจุดสอง E นะครับผมปี สองพันสิบห้า คันนี้ผมขายเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดประมาณ สี่พัน บาทครับลูกค้ามาชมเลยนะครับคันนี้นะครับผมในส่วนของตัวรถก็คือเป็นหน้าแบบหน้า minor change นะผมหน้าเดิมโรงงานตัวนี้เป็น โครเมียมตัดเทามานะผมส่วนสีรถเป็นสีเดิมคือสีขาวเดิมๆจากโรงงานคันนี้ก็คือ สีเต็มนะครับผมอ่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านหน้าก็คือไฟหน้าสวยเลยนะตัวนี้ก็คือเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับผมใสๆสวยๆนะครับด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยครับลูกค้าอ่าถือว่าโอเคเลย มาชมในส่วนของด้านข้างนะครับผมมาชมล้อนะครับนี่ผมให้เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับตัวนี้ก็คือดอกยางขอบสิบสี่ยางเต็มเปี้ยผมเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วเป็นยางบริดจสโตนยางมียี่ห้อดีแน่นอนครับลูกค้าเนี่ยใช้งานยาวๆเลยครับ มา ดูภายในนะครับผม คันนี้นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับที่สำคัญก็คือภายในนะครับคุมโทนสีดำมานะครับผมพวงมาลัยเดิมโรงงานส่วนคอนโซลกลางก็จะมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นระบบเครื่องเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะผมแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนสำหรับคันนี้แอร์ก็ปรับแบบ manual มามาดูที่เกียร์ต่อนะครับผมคันนี้แน่นอนเกียร์ออโต้นะครับผมขับสนุกขับสบายนะครับผมอ่ารถก็คือสวยมากเบาะก็คือเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆนะครับผมคันนี้แอร์แบ็กคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับมาชมด้านหลังต่อนะครับนี่ด้านหลังก็คือเปิดท้ายได้กว้างแบบนี้เลยนะครับใส่ของได้เยอะสัมภาระไปเที่ยวกับครอบครัวก็คือสบายนะครับผมอ่าด้านหลังสวยใส่ของได้เยอะคันนี้ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับอืมสวยมากเซ็นเซอร์หลังมีให้นะครับลูกค้า อ่าโอเคต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับอ่ะเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับผมนี่เบนซินล้วนเลยนะครับก็คือคันนี้ก็คือประหยัดน้ำมันมากนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เครื่องอีโคคาร์นะครับคันนี้ก็คือ ยี่สิบ โลลิตรเลยนะนี่เห็นไหมว่าเดิมสุดๆด้านหน้าคือคันหน้าเดิมทุกจุดเลยนะครับอ่าด้านข้างด้านอะไรก็คือไม่มีประวัติชนหนักชนเบามาพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนผมการันตีเลยและที่สำคัญคันนี้ผมทำการตรวจสอบจากทางขนส่งมาเรียบร้อยครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะผมนิสสันอัลเมร่า หนึ่งจุดสอง E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า คันนี้ผมเปิดราคาให้ถูกมาก หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าคันนี้ได้อะไรไปบ้างนะผมหนึ่งเลยฟรีเลยภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีทำสัญญานะผมเมื่อสัญญาผ่านก็ฟรีส่งมอบรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับที่สำคัญยังไม่พอมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับลูกค้าท่านที่สนใจ สามารถโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับผมสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับ